สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปเก็บชุดนกเค้าแมวนะครับ อัศวินนกเค้าแมวนะ ชื่ออาจจะไม่เท่นะ แต่ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Cuckoo Knight Set นะครับ เป็นเซตที่สวยงามใช้ได้เลยนะ คือคล้ายๆเซต Knight ปกตินี่แหละ แต่ลงสีกับมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์เล็กน้อยนะครับ ทีนี้ผมพาไปเริ่มเลยนะ อ่า เป็น step นะครับ ให้ออกซ้ายมานะครับ โดดลงมาด้านล่างนะฮะ วิ่งตรงมาครับ จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ วิ่งออกมาตาม step ผมเลยนะ ออกมาทางซ้ายปุ๊บเนี่ย จะวิ่งไปตรงตรงเข้าไปนะครับ จะเจอตัวแรกก่อน อ่า ตัวแรกเตรียมตัวกำจัดเลยครับ เอาไฟไปกินหนึ่งดอกครับ ไฟยักษ์ ปับ นี่ แทบตายนะครับ สามไปไม่โดนฮะ โอ้ย เดี๋ยวนะ มา มาครับ มา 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 อย่าเปรี้ยว อย่าห้าวกับพี่ เอาชุดมาซะดีๆ โอเค เราไปต่อเลยครับ ตัวที่สองครับ จะอยู่ในฝั่งเดียวกันนะ ผมเรียกเป็นฝั่งนะ อ่า ฝั่งเดียวกันครับ อ่า จะเจออีกตัวหนึ่งนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับ ปาไปฮะ เต็มเต็มครับ อีกทีนึงฮะ ตายไหมฮะ เข้าไปเคลมก่อนครับ โอเค อ่า เหมือนจะได้เสื้อนะฮะ อ่า ได้เสื้อมาครับผม โอเค ได้ชุดมาละหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวต่อไปจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ อันนี้ชิดซ้ายเนาะ อีกอันหนึ่งก็ชิดขวานะครับ ชิดขวา ตรงกลางนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวไปชิดขวาก่อน ขวาจะเจออีกหนึ่งตัวนะครับ บาร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป้าหมายอยู่ด้านหน้าครับ เตรียมตัวครับ วิ่งเลยฮะ อ่า ตกนิดนึงนะครับ อ่า โอเค โดนไปเต็มๆครับ เต็มๆฮะ อือหือ นั่นแหละครับ อ้าว โอเค <laughs> สะใจดีนะฮะ เวลาใช้ดาบใหญ่เนี่ยผมรู้สึกปลื้มปริ่มมากเลย โอเค เรียบร้อยครับ เก็บไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ยังไม่ ชุดยังไม่มานะ อ่า ทีนี้เหลือเห็น เห็นด้านหน้าอยู่สองตัวนะครับ อ่า ให้เราอ้อมไปกำจัด แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ กำจัดตัวทางด้านขวาก่อนก็ได้ครับ ตัวนั้นขวาจะใช้ตัวใช้ดาบเหมือนจะเป็นหัวหน้าล่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราฆ่าตัวใช้เวทก่อน พัวนะครับ อ่า เรียกซัมมอนออกมาช่วยด้วยนะครับ อ่า เคลือบดาบใช่ไหมได้ เดี๋ยวเจอพี่สับหัวครับ ฟันซ้ำครับ ฟันซ้ำอีกทีนึงนะครับ อ่า ดาบของตัวนี้ก็เท่ดีนะ ผมไม่แน่ใจว่าดาบอะไรนะ ผมดูไม่ทันสักทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปกำจัดอีกตัวหนึ่งครับ อ่า อันนี้ก็ได้อีกส่วนหนึ่งมานะครับ เป็นส่วนหัวนะฮะ อ่า ฟันนะครับ อันนี้ อ่า นะครับ ก็พยายามกำจัดไปเรื่อยๆครับ ทำวนๆซ้ำๆไปนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ มาจนครบเองนะฮะ ไม่ไม่ยากดอกไม่ยากเท่าไหร่ครับผม อันนี้ดอกไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่แต่บุญแต่กรรมของคุณผู้ชมด้วยนะ ผมต้องเรียนตามตรงอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนตัวเซตนะครับ อันนี้ผมให้ดูรูปนะครับ ผมวนให้ดู สวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะโล่เนี่ย แหมมันเป็นมันเป็นอะไรที่วิบวับนะครับ ต้องบอกว่ามันวิบวับนะฮะ อ่า น่าใช้ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ เอาไว้ใส่เท่ๆนะฮะ สวยดี นะครับ skill การโจมตีของหอกก็จะคล้ายๆทั่วๆไปนะครับ แต่พอใส่ชุดแล้วนะฮะ ก็เป็น move set ให้กับคุณผู้ชมได้ดูแล้วกัน นะครับ ก็คลิปนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปกับ move set สวยๆนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ